สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่าน วันนี้ก็จะเล่านิทานเรื่องพระอภัยมณี ตอนที่ 21 ตอนพระอภัยมณีเกี้ยวนาง สุวรรณมาลี คลิปที่ 2 ให้ทุกคนได้ฟังได้เลยนะครับ สงสารสุดอุตเลน คันลุ่งเช้า เสียพระเพลาพลิกแพลงตะแคงข้าง ด้วยถูกปืนฟื้นองค์ก็ทรงคลาง พวกคุณนางเฝ้าประคองนองน้ำตา มาวางไว้ใส่ญาติบนอาจลัด หมอเข้าปัดเป่าแก้แผลรักษา เปลวสุกรถอนพิษฟอกใบชา ขี้ผึ้งยาปิดแผล แก้ปวดร้อน แล้วหยุดจอดทอดสมอ รอประทับ จะค่อยรับเรือทหารชาญสมร ที่เหลือตายปลายพลัดกำจัดจร บ้างไปก่อนบ้างอยู่หลังเที่ยว สังเซ ยังคงเหลือเรือตาม30เศษ เพราะเกิดเหตุ ลมป่วนให้หวนเห อุสเลนเอ็นโอ เอกคเนคเน คิดถ่ายเทจะทำศึกให้นึกอาย ถึงปรึกษาฝรั่งนายทหาร เล่าคำการ พังพลาดประมาทหมาย ใครเห็นเหตุเพศผลกลอุบาย จะแก้อายอัปมานประการใด ฝ่ายฝรั่ง ฟังว่าน่าสงสาร ต่างกราบกรานตึกตองและร้องไห้ ว่าพระองค์ก็ทรงฤทธิไกร เคยเป็นใหญ่กว่ากษัตริย์คติยา ได้ปกเกล้าชาวเกาะลังกาทวีป ให้รอดชีพสุขเลี่ยงไม่เดียงสา มาครั้งนี้ตีทัพอัปปลา จนสัตราต้องพระทรงองค์โอรส ข้าทั้งหลายตายเสียดีกว่าอยู่ จะลบสู้นั่นไม่คิด ชีวิตหมด ซึ่งทรงฤทธิ์คิดแค้น จะแทนทศ ของเงือดงด การก่อนให้ผ่อนปลน ด้วยเราน้อยถอยทั้งกำลังทหาร จะทำการ ไม่ถนัด เห็นขัดสน ทั้งประชวรควรระงับ ให้กลับพล ไปสิงหนเกาะลังการักษาองค์ ให้แผลหายภายหลังจึงเกณฑ์ทัพ มาลบสับเลือดเนื้อ ไม่เหลือหลง จะหนีไป ไหนพ้นบัตรทบง เขาก็คงไปนครคอยลอนลาน จะสงสารจะสงคราม ตามตีบัดนี้เล่า เหมือนโฉดเขา เสียโก้ ด้วยโวหาร สวยเพื่องพร่ำช้ำไล่เสียดายการ จงโปรดปรานกลับหลังไปลงกา อุสเลนเห็นจริงนิ่งอนาถ ใจจะขาด เสียเพราะแค้น นั่นแสนสา ทั้งเสียดายสายสมรร่อนอุลา จึงตอบว่าเสียเมียเหมือนเสียกาย แม้นปล่อยประละวางให้ข้างเขา ที่ไหนเราจะได้สมอารมณ์หมาย เขาคงได้ กันเป็นเมีย กูเสียดาย เมื่อจะตาย เพราะนางงามก็ตามที ฝ่ายฝรั่ง ฝ่ายเสนาฝรั่งได้ฟังตรัส บ้างทูลขัด ให้จะให้อ่างขนางหนี เห็นรูปทรงองค์พระอภัยมณี ดูท่วงทีเธอทายาทชาติเจ้าชู้ อันหนึ่งนางอ้างเอาเขาเป็นผัว เหมือนหญิงชั่วช่างกะไลไม่อดสู่ ทั้งลูกเขาเข้าสนิทก็คิดดู คงเป็นสู้ กันเสียแล้วไม่แค่วเลย เป็นพระเป็นคู่ สู่ขอนางก็รับ มาไกลกลับแกล้งอยู่กับชู้เฉย พระอภัยใช่เส้นเป็นกระเทย จะละเลย ไว้หรือนานจนป่านนี้ แม่นวงรักรักพระองค์เหมือนทรงรัก ควรสมัคร แลกชีวิตไม่คิดหนี จะมาม่วยด้วยนาง เหมือนอย่างนี้ จะเป็นที่คอละหาในสามัญ อุสเลนฟังคำให้อำอึ้ง โมโหหึงเห็นจริงทุกสิ่งสรร สะอื้นพลางทางว่าถ้าเช่นนั้น กูจะฟันฟาดฝานให้ทานกา ต่อได้จับได้ไล่เลียงให้เที่ยงแท้ ถ้าดีแน่ แล้วจะลักให้หนักหนา จงเลิกทัพ กลับหลังไปลังกา จะได้มาแก้แค้น ทำแทนทศ เมื่อเรือไส้ให้เรือไส้ไปเมืองผลึกก่อน เลิกนี้ก่อนกล้องทัพให้กลับหมด กันแสงสั่งคลั่งแค้นแสนลันทด โศกกำสด ซบหน้าสวกาไหล ไฟฝรั่งทั้งหลาย นายทหาร พลอยสงสารเศร้าหมองไม่ผ่องใส ต่างรีบร้อนถอนสมอขันช่อใบ ต้นหนให้ หันมุ่ง กรุงลงกา แล้ววางเข็มเลียมเล่นตามแผนที่ ออกเอานาควาลี เลี้ยวหนักหนา เข้าขอบคุ้งกลงผนึกเลือกโยธา ไปลงกาสิงหน ทั้งพลไกล จะกล่าวลำกล้ำปั่นสินสมุทร ซากลัวอุชเลนเหลือด้วยเรือใหญ่ ทุก คืนค่ำล่ำมาไม่ลาใบ พระอภัยทุกร้อนนอนลำพึง ด้วยเทวีไม่ได้เห็นทุกเย็นเช้า ยิ่งนานเข้าก็ยิ่งนึก ลำลึกถึง ประดักประเดือด เถิดหรือจะดื้อดึง ถึงร่องอึ้ง ก็เป็นชายจะอายใคร แต่ ลูกเราเจ้ากรรมนี่ทำเขียน สวยพบเห็น ก็จะว่าไม่ปลาใส ด้วยเด็กนักรักเขาไม่เข้าใจ ทำกะไร จะให้สมอารมณ์ปอง จำจะทำ คำตามสามสงวน ฟังคำนวณนวงคลานสารสนอง แล้วเอียนเอกอเนกนึกนั่งตึกตรอง แต่ยามสองจนสางสว่างแล้ว เขียนประจงลงกระดาษไม่คลาดถ้อย ดูเรียบร้อยลายพระหัตถ์ ประทัดแถว พระลิขิตเม็ดเม่นไม่เห็นแนว พอลูกแก้วเข้ามาหาจึงพาที เจ้าช่วยถือหนังสือไปให้พระแม่ อย่าเสียงแซ่ซ่อนเข้าไป ให้ในที่ โอรสรับกลับมาหาเทวี แกล้งคดีว่าลิขิตของบิดา นางฟังคำทำโกรธ เหมือนโกรธเกี้ยว จะกลัวเกี้ยวด้วยกระดาษไม่ปรารถนา สินสมุทรพูดเช้าอ้อนวอนมารดา แม่เมตตาช่วยอ่านให้ฉันฟัง นางยิ้มพลางทางขี้ดูลิขิต นิ่งพินิจ นึกในพระทัยหวัง กุมาลา ว่าพระแม่อ่านให้ดัง นางพินหลังพี่สารออกการกลอน กระดาษแทนแผ่นทอง ประคองเขียน ด้วยภาคเพียรพยายามตามสมร จนเรือแตกแยกย้ายกระจายจร แต่อาวรณ์หวังสวาทไม่ขาดวัน ถึงตายแล้วแคล้วคลาดในชาตินี้ ขอให้พี่ขึ้นไปประบนสวรรค์ เป็นบุญปลอดรอดมาเห็นหน้ากัน ไฉนขวัญเยยนาไม่ปราณี หรืองามปลื้มลืมคำที่พร่ำว่า พอเห็นหน้าน้องก็เดินทำเมินหนี เห็นเหมือนเครื่องเปื้องปวด หมดไมตรี เมื่อไม่มีความผิดสักนิดเดียว ไม่ไต่ถามความจริงมานิ่งโกรธ ประทานโทษเถิดแม่คุณอย่าสูญเฉียว ไม่ลวงหลอกดอกสักสิ่งจริงจริงเกียว อย่าโกรธเกลี้ยวทำซ้ำละกล่ำกลอม แม่ขวนเมืองเครื่องแค้นพี่แสนทุกข์ ไม่มีสุข โศกรูปจนสู้ผอม ทุกค่ำ เศร้าค่ำกำสดสู้อดออม หวังถนอมเสน่ห์นวล สงวนงาม นึกจะใคร่ไปเยือนเหมือนหนึ่งญาติ เห็นกลิ้วกราดเกรงใจจะไต่ถาม ถ้าโกรธพี่นี่ผิด จะปิดความ จงตอบตามใจจริงทุกสิ่งเอ่ย นางรู้แจ้ง แจ้งว่าหน้าบัดสี มีพอที่พ่อลิ้นทองของน้องเอ๋ย เรียกว่าเจ้า อย่าเอามาให้ข้าเลย ข้าไม่เคยเป็นนักเลง เล่นเพลงยาว สินสมุทรหยิบสารมาอ่านบ้าง เรียกว่าอย่างนี่หรือมาอื้อฉาว มิควรขัดคุณเคืองในเรื่องราว ท่านก็กล่าว ว่าไพเราะชะเลาะล่ำ ไม่แกล้งว่าถ้าฉันเป็นเช่นพระแม่ จะตอบแก้ ตามความให้งามคำ นางแกล้งว่าข้าเกียจขี้เกียจทำ อย่ามาล่ำจุกจิกจะหยิกยับ กุมาลาว่าพระแม่ แก้ออกอ่าน ไม่ตอบท่านตามทำนองจะต้องปรับ มิอยากฟังช่างเป็นไรฉันไม่รับ พระแม่จับฉีกผนึก ฉันทึกเอา นางฟังคำทำเป็น ว่าน่าหัวล่อ เจ้าลูกพ่อพูดเพ้อเกื้อเปล่าๆเกิดเป็นวิบากกรรมต้องทำเนา จะตอบเจ้าเสียให้สิ้น มนทินไป แล้วโฉมยงทรงคิด ประดิษฐ์เขียน ไม่ผิดเพี้ยนพจนาอัจฉาใส ขั้นเสร็จสับพระผนึกให้หน่อไทย กุมารได้กระดาษมาหาบิดร แล้วทูลความตามหมาง และคางขัด ต้องเพิ่มตัด เต็มเครื่องเรื่องอักษร พระยินดีขี้อ่านขี้สารออกอ่านกลอน สมสมรเยื่องเสมือน เขียนบรรจง ขอ บังคม สมเด็จพระเชษฐา ซึ่งเมตตาตามทำนองต้องประสงค์ ไม่กลับกรอก ตะข้อขู่ รู้ชื่อตรง จะช่วยส่งปลูกฝังไปลังกา ไม่ลืมคุณทูลกระหม่อมถนอมจิต มิได้คิด โยกเยกอุเบกขา น้องนึกหวัง ดังสมเด็จพระบิดา ด้วยสัจจา จนชีวันจะบรรลัย จงคิดว่าข้าน้อยนี่เป็นเหมือนบุตร ให้ซื่อสุดจริตจิต จะคิดจะไหน ถ้าทำสัตว์เสียด้วยกัน แล้ววันไร จะได้ไปเฝ้าแหนแทนบิดา อันเป็นอันขาดชาตินี้ไม่มีผัว แม่ทำชั่วเชิญพระองค์ลงโทสา จงออกโอด บทตัด สัตสัญญา ที่พูดจาไว้แต่หลังอย่าหวังคิด ซึ่งซักถาม ตามระบอบให้ตอบถ้อย เหมือนฟื้นฝอยหาตะเข็บ ให้เก็บจิต ช่วยจะเหลือเกลี่ยไกลเสียให้มิด ด้วยชอบชิด พระก็รู้อยู่แก่ใจ แต่ยามยากปากน่อง นี่น้ำท่วม มิได้ร่วมเรื่องคิดพิสมัย ถึงลดเลี้ยวเกลี้ยวพานประการใด ก็ไม่ได้ดอกพระองค์อย่าสงกา น้องตั้งสัตว์ตัดขาดแล้วชาตินี้ อันสามีขี้ขาดไม่ปรารถนา จะขออยู่ผู้เดียวด้วยลูกยา ด้วยสัจจาใจจริงทุกสิ่งเอ่ย บัดนี้จะขอหยุดยุติลงไว้แต่เพียงเท่านี้ และขอให้กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วย และพบกันอีกในคลิปต่อๆไป โชคดี สวัสดีครับ